อมแล้วด้วย ก็คุยกันทั้งวันเลยล่ะ วันนี้เดี๋ยวไปคุยกันอีกหนึ่งรอบนะ กับทางด้านพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลป.คลาสสิกออสซิริจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ย
ครับ สวัสดีครับ คุณนุ้ย
อ่ามาอัปเดตภาพตลาดช่วงเย็นกันหน่อย แล้วมองสัปดาห์หน้าเลยนะ เป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็ตลาดช่วงเย็นๆนะครับใกล้จะปิดตลาดนะครับ
ค่ะ
ก็ ดัชนีบ้านเรานะก็ยังคงทรงๆนะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเปิดเปิดมาเนี่ยก็ปรับตัวลดลงเล็กๆนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
construction พี เอ็ม ไอ เนี่ยของอังกฤษเนี่ยจะออกมาค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะฮะดีกว่าที่คาดการเอาไว้นะแต่ทว่าต้องบอกว่า
อืม
ทั่วโลกนะตอนนี้นะฮะจับจ้องไปกับการ ประกาศตัวเลขนะการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกาค่ำคืนนี้นะก็เลยทำให้นะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลาดเนี่ยจดจดจ้องจ้องกันนะฮะว่าจะเอายังไงกันดีนะครับผมแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะดูจากวันนี้นะครับผมตลาดบ้านเราแนวโน้มนะฮะก็เรายังคงมองเป็นไปในทิศทางเชิงบวกนะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยก็มีย่อมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะแล้ววันนี้วันศุกร์นะฮะใน time frame weekly เนี่ยอยากที่จะให้ทุกท่านติดตามนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าปิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
week นี้นะครับดัชนีเซ็ตบ้านเราสามารถปิดเหนือ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก จุดขึ้นมาได้ใน time frame weekly เนี่ยจะโหกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะสอดคล้องกับ
โอ้โฮ
time frame daily ที่เราเอ่อมองบวกอยู่แล้วครับผม
ค่ะ โอ้โฮ อย่างงี้ ทีเฟกล่ะคะ เอายังไงดี
ครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Future เอ ห้าสิบ เอ็ม สองหนึ่ง นะวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเงียบสนิทเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ล่าสุด เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม จุดนะฮะใน Time Frame Daily เนี่ยเรายังคงอยู่ฝั่ง long นะฮะ
ฝั่งรองนะ
Stop Loss ยังลึกเหมือนเดิม เก้าสามสี่ Trailing Stop เนี่ย
อา
เก้าร้อยหกสิบหก จุดครับผม
ค่ะ เอาล่ะ ไปทองคำกันก่อนละกัน ก่อนที่จะไป Single Stock เชิญเลยค่ะ
ครับสำหรับทองคำช่วงบ่ายๆนะมีลักษณะของการ rebound ขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ
ไปทำ high ในช่วงบ่ายที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะฮะด้วย ตัวเลขฝั่งยุโรปเนี่ยออกมาเป็นเชิงบวกก็เลยทำให้ยูโรเนี่ยนะฮะ rebound บ้างเล็กๆนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าภาพแนวโน้มเนี่ยที่ ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาหลุดแถวๆบริเวณหนึ่งแปดเก้าหกลงมาทางด้านล่างทางด้านล่างเนี่ยต้องบอกว่าภาพของทองคำไม่ดีแล้วนะฮะแล้วก็
อ๋อ
ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศคืนนี้เนี่ยนะน่าจะให้ผลเชิงลบต่อทองคำต่อเนื่องนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของทองคำเราก็อยู่ฝั่ง
ค่ะ
short นะฮะ stop loss หนึ่งเก้าศูนย์หก อันนี้คือ time frame daily นะครับส่วน
ค่ะ
trailing stop หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับ
อืม
ในขณะที่การเทรดในภาพระยะสั้นๆ rebound short ครับแนวต้าน หนึ่ง พันแปดร้อยแปดสิบ
ค่ะ
แนวรับเป้าหมายทางด้านล่าง หนึ่งแปดหกศูนย์ ครับผม
โอเค เอาละทองคำไปแล้วทีนี้ตัว Single Stock Future มีตัวไหนที่ต้องเปลี่ยนแปลงไหมคะ อัปเดตให้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับ Single Stock Future เริ่มต้นด้วย เอสโซ นะครับล่าสุดอยู่ที่
โอเค
แปดบาทเจ็ดสิบห้า ครับนะขา long ยังคงอยู่ Stop Loss แปดบาทสามสิบห้า Trailing Stop แปดบาทห้าสิบ ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น Global นะที่เป็นตัวเดียวที่ยังอยู่ฝั่ง
อ่า
short นะครับ
อ๋อ
ล่าสุด ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะฮะขา short Stop Loss ยี่สิบสองบาทแปดสิบ Trailing Stop ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ครับผม
ค่ะ
ตัวถัดมานะฮะเป็น บี อี เอ็ม
อืม
นะฮะล่าสุดยังอยู่ในแดนบวกได้นะครับวันนี้
ค่ะ
ล่าสุด แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ขา long stop loss เจ็ดบาทห้าสิบห้า ครับ trailing stop แปดบาทสิบ ครับ
ค่ะ
ต่อมาเป็นทิสโก้ที่อยู่ในกลุ่มแบงค์นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ย่อเล็กๆนะฮะ แปดสิบเก้าบาทห้าสิบ นะฮะล่าสุดอยู่ตรงนี้ขา long เนี่ย stop loss แปดสิบเก้าบาทถ้วนครับ
ค่ะพี่จี
สวัสดิ์
สวัสดี
ล่าสุดย่อลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า นะฮะขา long stop loss เจ็ดสิบสี่บาทยี่สิบห้า ครับ
ค่ะ
เอ โอ ที ย่อเล็กๆนะครับล่าสุด หกสิบสี่บาทห้าสิบ ขา long stop loss หกสิบสองบาทยี่สิบห้า ครับ
ค่ะ
ส่วนในกลุ่มโรงไฟฟ้ามีอยู่สามตัวตัวแรกเอ็กโก
ลองไปเอ็กโก้
นะครับวันนี้ย่อลงมาแม่ลึกอยู่ประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะฮะล่าสุด
<chuckles> ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทห้าสิบ ขา long stop loss หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับ
อืม ค่ะ
ถัดมาเป็น บี ซี พี จี ล่าสุด สิบสี่บาทยี่สิบ ขา long stop loss สิบสามบาทเก้าสิบ
ค่ะ
บีกริมนะฮะล่าสุดอยู่ที่สี่สิบสี่
บิ๊กกริม
บาทขา long stop loss สี่สิบสามบาทห้าสิบ
ค่ะ
และในกลุ่มค้าปลีกนะครับ ซี พี โอ ครับล่าสุด หกสิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์ขา long ห้าสิบเก้า บาทถ้วน
ค่ะ
และตัวสุดท้ายคือ บี เจ ซี ครับล่าสุดสามสิบห้า
บีเจซี
บาทยี่สิบห้า ขา long stop loss สามสิบสี่ บาทยี่สิบห้า สตางค์ครับ
อ๋อ เอาได้งี้ตัวที่เราจับตากันเมื่อเช้านี้พอจะแบบเข้าไปดูได้หรือยังคะ
ก็
Advance
ก็ยังคงต้องดูต่อไปนะฮะ
<laughs>
ยังไม่ action นะฮะก็แนะนำให้ดูเฉยๆก่อนนะฮะแล้วก็
ค่ะ
จับตาดูนะฮะวันวันนี้อาจจะลุ้นคือก็ต้องก็ต้องบอกว่าเจ็บฉิวอยู่เหมือนกันเพราะว่าทั้งวันเนี่ยไปทำ
ค่ะ
high หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบแล้วแต่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ท้ายๆตลาดย่อกลับลงมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าจะมีวันไหนนะที่กลับมายืนเหนือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทแล้วเราค่อยเข้าไป
ค่ะ อืม
follow ครับ
ได้เลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามให้กับพี่ๆนักลงทุนสักนิดนึงละกันนะคะ เดี๋ยวจะผิดแบบ วิสัยนิดนึงนะ เอาล่ะคำถามแรกพี่จุ้ยถามถึงตัว พี อาร์ โอ เอส เอ๊ะ หุ้นอะไรกราฟเทคนิคเป็นยังไงครับ
กด P R
O S เอ๊ะนึกก็ ไม่คุ้นเลยนะ
O X
ใช่
O O X เฉยๆหรือเปล่าครับ
P R O S เลยอ่ะ
อ๋อ P R P R O S
ใช่ P R O S
ไม่มีหาไม่เจอ
<laughs> เจอไหมคะ
P R O X
P R O S S สิงคโปร์อ่ะ
อ๋อ P R O S สิงคโปร์
อ่าฮะ
ไม่เจอ
เจอ ไหมคะ
P R O S
เจอไหมพี่
อ๋อ P R O S
ใช่ O S
โอเค
P R O S Prosen น่ะ
อ่าล่าสุดอยู่ที่สามบาทสี่สิบสอง
อ๋อใช่ใช่
นะครับ อ่า วันนี้ผมมองว่าได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นคือถ้าสมมุติว่าเขาสามารถกลับมายืนเหนือสามบาทสี่สิบ
หืม ค่ะ
นะฮะ คือตอนนี้เนี่ยท้ายตลาดมันก็มันก็พอได้ลุ้นนะฮะ
ค่ะพี่
ถ้ากลับมาเหนือสามบาทสี่สิบเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปได้อีกนะเป้าหมายใกล้ๆเนี่ยก็มองที่แถวสามบาทหกสิบสองก่อนครับผม
ได้เลยค่ะ
แต่ถือว่าได้ลุ้นครับได้ลุ้น
ได้ลุ้นนะ โอเค ต่อไปสตาร์ครับได้ไหมคะ
สตาร์กยังครับผมนะ
ยังนะ
สำหรับ เอฟ ซี สตาร์กนะฮะก็ต้องรอก่อนนะฮะรอเขา
อืม
กลับไปยืนเหนือสี่บาทสิบแปดแล้วเดี๋ยวค่อย
ค่ะ
follow ครับ
ได้เลย พี่จุ้ยเคอรี่ เอาไงดีออกก่อนได้ไหมครับ
เคอรี่อ่ะสำหรับคนเทรดเล่นสั้นนะฮะสำหรับคนเทรดเล่นสั้นจุดนี้ของเขาเนี่ยนะฮะอยู่ที่
อ่า
สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนก็
ค่ะ
เห็นตรงกันนะฮะว่า
อืม
ออกก่อนได้นะสำหรับคนเทรดเก็งกำไรเล่นสั้นครับผม
อ่าออกก่อนได้ ค่ะพี่จุ้ย โอเค บ้านปูล่ะคะ เห็นถามหลายท่านเลยอ่ะ
บันปูก็ถือไปเรื่อยๆนะวันนี้ก็ยังบวกได้อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสิบสี่บาทสี่สิบ
อืม
นะครับ อ่า stop loss วันนี้คาดว่าน่าจะยกมาอยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบ ครับ
ค่ะ โอเค เคแบงค์ เคแบงค์
เคแบงค์ นะฮะก็หลายๆคนก็รอคอยกันนะฮะ
<laughs>
แต่ก็ยังคงต้องรอกันต่อไปก่อน
รอต่อไปก่อน
ครับผม ใช่รอยืนเหนือหนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วค่อย
อืม
follow ครับ
โอเค อ่า พี่จุ้ย อี พี จี ค่ะ ดูให้นิดนึง
อี พี จี ไม่ดีครับผมนะฮะชุด rebound ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาผมแนะนำว่าถือว่าเป็นโอกาสในการขายออกครับผม
อ๋อ ขายออกเหรอคะ
ครับ
อืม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 โอเค โอเค อ่ะ ขออีกหนึ่งตัวแล้วกันพี่จุ้ยค่ะ เอเชียน เอเชียน
เอเชียน เอเชียนะฮะสองวันบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะ volume ก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะแล้วก็เมื่อวานนี้สามารถปิดเหนือ
ค่ะ
ปิดไม่ใช่เมื่อวานนี้วันพุธ <laughs> ปิดเหนือ
<chuckles>
สิบสี่บาทหกสิบนะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นชุดกลับตัวแล้ววันนี้ก็บวกต่อนะ
ค่ะ
volume ก็เอ่อก็ยังสูงอยู่นะเพราะฉะนั้นในเอเชียนมองว่าน่าสนใจอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
เอ่อ stop loss สิบสามบาทเก้าสิบครับ
น่าสนใจ อุ๊ย มีหุ้นน่าสนใจหลายตัวนะเนี่ย อืม โอเค ได้เลยค่ะพี่จุ้ยขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลป.คลาสสิกออสสิริสจำกัดนั่นเองนะคะวัน